เฮ้ย สวัสดีครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ตอนนี้อยู่ที่เอ่อเขื่อนป่าสักนะครับ ในเขตฝั่งของเออจังหวัดสระบุรีนะครับ โอ้โห คนมาเยอะมากเลย แล้วก็เป็นทุ่งสีเขียวนะครับ กว้างไปหมดเลยครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในย่านของอาชายฝั่งนะครับ ที่ว่าน้ำลดนะครับ ก็จะเห็นเป็นหญ้าสีเขียว แล้วก็เป็นเนินหินนะครับ โห ตรงนี้รถโคตรเท่โคตรเท่ตรงเนี้ยเท่มากเลยครับทุกคน ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ มีแพะ มีแกะ มีวัวนะครับ แล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งน้องหมาครับ ทุกคนก็มีนะครับ สุดยอดจริงๆอากาศดีมากๆครับ ทุกคนอากาศดีมากเลย แล้วก็ฟ้าก็ครึมๆนะครับ วันนี้อาจจะมีเมฆเยอะหน่อยแล้วก็แบบฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะครับ สุดยอดอากาศดีมากโอโซนแห่งใหม่นะครับ ที่นี่นะครับสระบุรีนะครับ เป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็ทั้งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็จะอยู่ในฟากของสระบุรีกับลพบุรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในชายเขตของสระบุรีนะครับ ทุกคนสุดยอดจริง ๆ ครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับทุกคนฮิวสุดยอดสุดยอด อากาศดีมากทุกคนครับ อากาศดีมากคนมาถ่ายรูปเยอะมากนี่คู่รักคู่รักมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็มีน้องหมาน้องเอ่อแพะแกะเต็มไปหมดครับตรงนั้นก็จะเป็นลานนะครับ ซึ่งรถจอดเยอะมากนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นร้านขายลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองไปกินฟากนั้นนะครับ ฝากสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ทุกคนลพบุรีสระบุรีในแวกนี้นะครับ ทุกคนโอเคครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามฝากเอ่อกดกระดิ่งแล้วก็กดถูกใจคลิปด้วยนะครับ จะพยายามทำต่อไปครับทุกคน โอเค สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เย้